สวัสดีครับ คุณผู้ชมคิดว่าผมกระโดดลง airdrop สีนี้จะเจอคนให้ผมหวดหรือเปล่า หรือว่ามันอาจจะรอหวดเราอยู่ ไม่แน่นะ อาจจะเจอคนครับ อยู่ขอบวงแบบนี้ด้วย มาครับ เรามาทำสงครามแย่ง airdrop กันดีกว่า มา มันต้องมีคน แอบซุ่มก่อน แอบซุ่มก่อนนะ โอ้โห บอนโต้ อย่างเยอะเลยครับ เยอะมาก มีคนลงเปล่าวะ ตอนนี้มีคนลง กระโดดลงทั้งหมด สิบหก คนนะ เซิร์ฟนี้ มีอามาก้าด้วยแหละตัวหนึ่ง วิ่งว่อนอยู่ เอาว่ะ มี T-Rex แอบก่อน ไม่น่ามีคนแย่ง airdrop เรานะ โอเคครับ ไม่เป็นไร ถึงมีก็ไม่เท่าไหร่เออมีนกเล็บด้วย โอเค วันนี้ผมลงโหมดโซโล่ครับ มา โอเค เฝ้าก่อน โดน โดนตัวอะไรป่วนวะเนี่ย <laughs> โดน raptor ป่วน โอเค ยืนเฝ้าก่อน มามา เดี๋ยวเราจับเทอริซิโนครับ ถ้าได้ compound นะ ถ้าได้ compound เราจะจับเทอริซิโน มันลุ้นกันว่าจะได้อะไรบ้าง เอาว่ะ ผมต้องฟาร์มบอนโต้ว่ะ เดี๋ยวผมจับเทอริซิโนได้ จับ T-Rex ได้ ผมจะฟาร์มบอนโต้แถวๆนี้แหละ โอ้ย มีอะไรวะเนี่ย มา พอได้ เหล็กไม่มี ไหวปะเนี่ย ยัด ต้องยัดดูก่อน ไม่ลองไม่รู้ โอ้โห ดุน เอ้ย คอมปี้ แป๊บหนึ่ง อ้าว สักครู่นะ เปลี่ยนอาวุธอะไรผมวะเนี่ย ลูกซอง ระยะเมื่อกี้ไม่โดน คุณผู้ชม เอาใหม่ นี่ เอ้ย เกิน เทริซิโนโปรปะเนี่ย ปืนฉมวกแล้วกัน วู้ได้อยู่นะ แรงอยู่คุณผู้ชม ยิงหัวไปเลยแล้วกัน สตันไปดิ นี่ไง นี่ไง ผมโดนแน่ๆ อุ้ย หนึ่งที ปล่อยให้ก่อน แล้วพอยต์แล้วก็ไม่พอจับ ฟาร์มเลยแล้วกัน เดี๋ยว airdrop สีน้ำเงินว่ะ ต้องข้ามฝั่งไปเอาว่ะ จะรอดปลาไปเลย โอ้โห เรียบร้อยครับ จังหวะนี้ โดนเข้าให้ โอ้โห โอ้โห ไบโอนิกด้วย ผมจะตายก็ตรงนี้แหละ ผมพลาดแล้ว ผมลงน้ำมาเนี่ย โคตรพลาดเลยครับ เดี๋ยวฟาร์มก่อน โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้อยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอามามามา ยืน stun โอ้โห สารพัดสารเพ อะไรบ้างวะเนี่ย ต่อให้ก่อน ต่อให้ก่อน เรามีหอกเหล็ก ล่วงระนาว ล่วงกราวเลยครับ คุณผู้ชม มาจับ Baryonyx ก่อนละกันทำ damage ก่อน อย่างน้อยก็ฟาร์มได้ ตัวนี้ก็เกรียนเหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชมน่าจะเคยเห็นคนเล่นตัวนี้แล้วเกรียนแล้วป่วน ผมจำได้เลยมี part หนึ่งอย่างป่วนผมเลย โอเค มา เก็บ point ก่อนแล้วกันครับคุณผู้ชม เก็บไม่ทันอ่ะเก็บไม่ทันอ่ะวงมาแล้วอ่ะ ว่าจะเสียเวลานู่นนี่นั่นเยอะแยะ มากมาย ฟาร์มก่อนแล้วกันทันผมไม่รู้ ลองดูครับลองวัดใจวัดดวง แต่สักตัวก็ยังดีครับร้อยแต้มเกือบสองร้อยแต้มน่ะ ทันเปล่า มา ไม่ทันเดี๋ยวเราต้องไปหาเล่นกับคนอื่นแล้วไปหาฆ่าคนอื่นดีกว่า เก็บ airdrop ด้วย เราลงมาเพื่อชิงแชมป์ครับเราอย่ามัวฟาร์มเยอะคุณผู้ชม raptor ว่ะ มา ได้ไหมอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งน่าจะทันอยู่นะ ฟาร์มก่อนแล้วกัน ได้อยู่ได้อยู่ damage โคตรน่ารักเลย กัดทีละร้อยสามสิบกว่า โอ้โหถ้ามี Compound นะช่วยแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนี เออล่วงไป ถ้าวันนี้เราไม่ได้ไดโนเสาร์ตามที่เราต้องการเราจะไปเล่นสายป่วนเขานะ เดี๋ยวชาร์จ stamina ก่อน สามบ้างแล้วครับคุณผู้ชม เอาเอายังไงตาแดงก่ำยืนมองหน้ากันพี่กับน้องเล่นกันหน่อยไหมเล่า พี่กับน้องสู้น้องได้หรือเปล่าสู้น้องได้หรือเปล่า อ่ะ อีกตัวนึงทันไหม อีกตัวนึงทันไหมครับลุ้นก่อน ขออีกแค่ตัวเดียวดิ โอ้จะหมดป่าอยู่แล้วเนี่ย อีกตัวเดียวอีกตัวเดียวเอ้ยมีทีเล็กด้วยทันอยู่เออ อย่าเพิ่งรีบร้อนอีกแค่ตัวเดียว อย่างเงี้ยคุ้มอยู่ครับได้ฟาร์มบอนโต้ด้วยเล่นแถวนี้ วงก็มาพอดี ทีเล็กอะ ทีเล็กทันเปล่าวะ ทีเล็ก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 ก็ร้อย point เหมือนกันร้อยสิบ มา โอ้ยโอ้ยโอ้ยคำราม ได้อยู่ วงมันบีบช้าเนาะ มา โอเค อิ่มมากคุณผู้ชม อิ่มอิ่มอิ่ม ตัวนี้อ่ะ ทันป่ะอีกตัวเดียว วัดใจวัดใจ น่าจะทันนะ คาโน่ก็มาเว้ยแจมเว้ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งล่วงก่อนรีบล้มรีบล้มรีบล้ม จะติดกูดาวอีกโอเค ทันอยู่ ทันอยู่เอาละแจม อิ่มมากครับทีนี้เข้าวงเลยแล้วกัน ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งเราได้ตอนนี้ point เรามีเจ็ดร้อยเก้าสิบหก point แล้ว ฟาร์มสเตโกต่อเลยใกล้ตายแล้วด้วย ฟาร์มได้สักพันหนึ่ง ไปหาจับนกเล็บต่อดีกว่า นกเล็บแม่งหายไปแล้ว เออ airdrop สีม่วงว่ะ ไม่น่าทันมั้ง เมื่อกี้มี T-Rex อยู่ตรงนี้หายไปไหนวะ เอาตรงนี้ก็มีคอยาวอีกนี่หว่าคุณผู้ชม ฟาร์มได้อีกครับ โอ้โห บอกเลย ฟาร์มยาวๆไป ถึง damage จะน่ารัก แต่ก็ได้อยู่นะ ไม่รู้แหละผมหา point ก่อน ไว้ลงไดโนเสาร์ ป่านนี้คนอื่นเขาอาจจะมีไดโนเสาร์ประมาณ สี่ห้า ตัวสามบ้างหมดแล้วก็ได้ ผมยังมีตัวเดียวสามบ้างอยู่เลยเนี่ย เก็บ airdrop ก่อนดีกว่า หาของใช้ก่อน เดี๋ยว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  สักครู่เดียว แกงอโลว่ะ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ทัน บอนโต้บอนโต้ไม่ทันทันป่ะวะตัวนึงไม่ทันไม่ทัน ไปต่อดีกว่า airdrop สีแดงยังอยู่ข้างล่างอยู่เลย ไม่มีใครมาเก็บหรอวะแถวนี้ไม่มีใครเล่นหรอพูดจริงปะน่ะ airdrop ม่วง airdrop ม่วง ทันอยู่ทันอยู่ แล้วเราก็ว่ายน้ำข้ามไปเพราะเราเป็นตัว ว่ายน้ำไว มันเป็นสัตว์น้ำครึ่งบกครึ่งน้ำ ใช่แล้วใช่แหละ โอเค เอ้ยไม่มีตัวด้วยเว้ยอุ้ยไททันยืนคุม airdrop เลยว่ะ แจมด้วยแจมด้วยแจมด้วยจ้าแจมด้วยจ้า พี่น้องเหรอ ฮะ ปกป้องดูแลครอบครัวงั้นเหรอแป๊บหนึ่งเก็บของกัน โอเค ว่ายน้ำเลยแล้วกันครับจังหวะนี้ไปเก็บ airdrop แดงกันดีกว่า เออไปแล้วโอ้โหแจม อยากให้วงมันบีบไปตรงน้ำจังเลยอะเราเล่นตัวเนี้ยอย่างชอบเลยคุณผู้ชม มีคอยาวให้ฟาร์มด้วยว่ะแถวนี้ แจม อุ้ย ของดี ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน อยู่ในวงแล้ว เหมือนผมเล่นคนเดียวในเซิร์ฟอะตอนเนี้ยไม่เจอคนเลยอะ โคตรเหงาครับ เหงามาก เหงาจริงๆ ไม่เจอคนให้ปั่นป่วนบ้างเหรอ งั้นผมก็ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆเลยยาวๆครับ ไม่รู้แหละผมฟาร์มก่อน เออตัวเข้าหลังเหรอไม่มีไม่มี โอเค โอ้ดันดัน จับไททันดีกว่ามั้งผมว่าได้อยู่ วงหยุดแล้วไปต่ออีกไกลเปล่าวะเช็ควงก่อน โอ้โห เปิดบอสไหม เดี๋ยวคิดก่อน ว่าผมจะจับไททันดีหรือเปล่า ไททันก็โอเคนะผมว่า เดี๋ยวฟาร์มฟาร์มฟาร์มก่อน ตอนนี้แม่งไททันแม่งอยู่ขอบวงสุดๆเลยอะ ถ้าจะลากสังขารให้มันไปก็คงแบบน่าจะลำบากนะคุณผู้ชม ผมว่าหาจับสัตว์ไดโนเสาร์ตัวเล็กๆดีกว่า เอาไว้แบบป่วนชาวบ้านเขา ตัวไหนดีวะเอาแบบเล็กๆแล้วแบบ damage หนักๆหน่อย ตัวอะไรดีอะเล็กๆ damage หนักๆพี่ไดเบเหรอ พี่หมีดีไหม พี่หมีไหวป่ะพี่หมีอะ เทเลเบิร์ดเหรอ เทเลเบิร์ดก็เกรียนเขาอยู่นะเฮ้ยเฮ้ยเอาคนตายนี่หว่า อุ้ยใครอะ ใครมาตายแถวนี้ ยังไม่เจอยังไม่เจอบ้างคนเลยนะตอนเนี้ย ไม่รู้คนไปอยู่ไหนหมด เอาว่ะ อย่างเหงาอ่ะ เป็นแมตช์ที่ลงมาแล้วเหงาที่สุด อ่ะฟาร์มเรื่อยๆครับพันหกแล้วจะสองพันแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะเล่นอะไรที่เขาไม่เล่นกันแล้วเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> ไม่มีตัวเล่นอะไรสักอย่าง จะเล่นพาราเซอร์ซะหรอก ไอ้บ้าเอ้ย มากัดก่อน เออ นี่ ฟาร์มไปครับฟาร์มเรื่อยๆชิวๆครับพันแปดแล้ว ผมก็ฟาร์มรอคนเนี่ย ไม่ได้ฟาร์มรออะไรเลย หาคนฆ่าอยู่ ไม่มีเลยเว้ย เล่นกับสไปโนดีกว่า เพื่อจับสไปโนดีวงมาแล้ววงมาแล้ว ฆ่าสไปโนดีกว่าครับคุณผู้ชมมีบายอนด้วย โอ้ยไอ้บ้าเอ้ย มาดิมา ฟาดหางเหรอเมื่อกี้บายอนอยู่ไหนวะตายยังตายแล้วนี่หว่าโอเคฟาดไปมึนมึน โอเค ต้องไปต่อครับ ไม่ทันแล้ววงมาแล้ว แกทิเลียม ทันเปล่า สองสามสี่ ห้าที เอามีพี่น้องมาอีกเวน เอามา มา พี่น้องเยอะเหลือเกินโอ้ยไมโครไม่เอานะจะไปแล้วเออ ไปต่อไปต่อ ตอนนี้เหลือเก้าคนครับอ้าวมีคนตายแล้วหนึ่ง มา น่าจะใกล้ได้เวลาตึงแล้วแหละคุณผู้ชมพอยผมมีเยอะมากเลย ไปดูก่อนจับอะไร อยากได้เคนโต้เหลือเกินตอนเนี้ย แถวนี้มีมันมีเคนโต้ด้วยไงแถวเนี้ย น่าสนใจนะ แต่ว่ามันน่าจะเข้าวงไม่ได้ช้าช้าเกินไป ไม่เป็นไรเราเล่นแถวนี้ก็ได้อุ๊ยเสือไทลา ได้อยู่ได้อยู่ เอามามามา โอเค เฮ้ย มาทางนี้เออ งูนี่ โอเคจับเสือไทลาก่อน กระปี้กระเป๋ากระปี้กระเป๋ากระเป๋ากระปี้มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็ว กระปี้กระเป๋าหน่อยจ้า เฮ้ยอีกตัวหนึ่ง สียังสวยเลย เฮ้า นี่นี่ นี่สวยงาม เออกระปี้กระเป๋ากระเป๋ากระปี้มานี่เร็ว สวยงาม ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ เอาแล้วไงจังหวะนี้ บวกหน่อยบวกหน่อย มันห้าวไวออนิกมันห้าว เสือไทลาเรา แม็กไปเลยแล้วกันคุณผู้ชม มา ไปต่อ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  ไปต่อไปต่อไปต่อ แม็กไปเลยครับอีกตัวนึงล่ะ กัดมัน นี่โอเคสวยงาม ไปต่อเลยห้าร้อยแต้มคุณผู้ชม อย่างเอาเลยว่ะผมใช้เต็มที่เลยพอยผมฟาร์มมานานมาก ผมใช้กับพวกนี้แหละไม่รู้จะใช้กับพวกไหนแล้ว เน้นกัดรุนแรงสาดเลือด เลือดกระจาย ตัวไหนวะสองบ้างตัวนี้ป่ะ แม็กแม็กโอเค สามบ้างหมดทุกตัว ผิดตัวว่ะตัวนี้ต้องตัวนี้ต้องตัวนี้ โอเคไป พาสซีฟก่อน เข้าวงเข้าวง มาเร็วมาเร็ว ยังไม่เจอคนเลยครับคนไปไหนหมดเนี่ย มาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอเคเข้าวงแล้ว น่าจะใกล้ได้เจอคนแล้วจังหวะนี้ ลุ้นลุ้นลุ้นกันดีกว่า มันลุ้นกันดีกว่า บวกก่อนบวกก่อนฟาร์มได้อยู่โอ้ยสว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 ย โอเค ได้อยู่ โอ้ย damage damage เอาเรื่อง damage แรงมาก แรงแรง จิ๋วจะเจ๋วจิ๋วจะเจ๋ว มาว่ะเจอตัวว่ะ เจอตัวเจอตัวโอ้ยเจอตี้เจอตี้คุณผู้ชม ตีโอ้ยอยากได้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 อยากโดนอยากได้อยากโดน เข้าหลังเข้าหลังได้เปรียบ ว้าว ว้าวว้าว Reaper King Reaper King ครับคุณผู้ชมครับ อย่ากัดนะไปทำอย่างอื่นไปทำอย่างอื่น สวยเอ้าเรียบร้อยตายก่อนคนก็ตายเดี๋ยวจังหวะนี้ เออ ล่วงปลายล่วงกาว ไม่ได้ตั้งใจฆ่านะเราต้องการสัตว์คุณแต่ว่ารัศมีมันได้ ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ใจดำ โอ้ยโดนน้ำเมือกว่ะเมื่อกี้ ถอยก่อนโอ้โหน้ำเมือก ฮะ ฆ่าไปแล้วครับหนึ่งตี้คุณผู้ชม มันคงงงอ่ะตายแบบงงๆอะไรประมาณนี้ ไปเก็บ airdrop กันดีกว่าอุ้ย airdrop ตรงนั้นมันอยู่ไกล อยู่ไกลปืนเที่ยงเหลือเกิน ทันเปล่าวะ โอเคครับพันเจ็ดร้อยแต้มคุณผู้ชม ผมอยากได้พาราเซอร์สักตัวหนึ่งอะ ทำสามบ้างไม่รู้ได้ป่ะนะ หรือจะจับไอ้เคอันนี้ดี ไอ้เคงาบดีครับ นี่นี่ airdrop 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 มามามาผมจับบายอนสักตัวนึงก่อน เอาจิ๋วจิ๋วจิ๋วนี่แหละมาโอเคพาราเซอร์ครับ พาราเซอร์ลูกพ่อ มามาลุ้นกันว่าพาราเซอร์เราจะ อย่างที่คิดไว้มันจะโอเคเปล่าไอ้เคงาบไอ้เคงาบ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเคพาราเซอร์ครับ เอาใจช่วยหน่อยนะกับพาราเซอร์สามบ้าง ผมจะลองเล่นขำๆดูแล้วกัน มา ไม่รู้เป็นไงนะ max แล้วแหละสามบ้างแล้วแหละคุณผู้ชมไปต่อครับฟาร์มต่อได้ มามา บักอึดบักอึด ต้องเรียกว่าพาราเซอร์เจ้าบักอึด อุ้ยแก๊งหน้าแก๊งใหญ่ แป๊บหนึ่งหลบหลีกก่อน เราใส่ buff มาก่อน buff หลบหลีกครับ <laughs> ถอยก่อนถอยก่อน มานี่มานี่มานี่ มาหาแอบฟาร์มก่อนดีกว่า แย่อยู่แย่อยู่ บายอนเราอยู่ไหนบายอนยังไม่มีบ้างนี่หว่า โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวหาฟาร์มไดโนเสาร์เจ้าคงเจ้าเข้แถวๆนี้ก่อน ไม่รู้มีเปล่านะ โห part นี้ผมบอกเลยว่าเป็น part ที่ผมฟาร์ม ฟาร์มนานมาก ฟาร์มแบบล่ำลี่ล่ำไรอ่ะฟาร์มเยอะเกินไป แล้วก็ไม่ค่อยได้บวกด้วยนอกจากตีเมื่อกี้ได้บวกตีเดียว โอ้โหเอาเรื่องว่ะคุณผู้ชม ตีใหญ่ด้วย อภิจุง อาร์ พี จี ผมก็ไม่มีด้วยนะ เฮ้ย golem ว่ะ เอาก่อน เอาพาราเซอร์ผมมา มาปะ ซี โฟ ผมมีนะ ผมเล่นกับ golem ได้อยู่ ซี โฟ อ่ะ เอ้ยมีคนเล่นแรดว่ะคุณผู้ชม เฮ้ยคอยาวเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา passive ก่อน passive ก่อน มานี่มานี่มานี่ อยากได้ golem อ่ะ เดี๋ยวผมทำไอ้เคตัวนี้ผมกระโดดงาบให้เป็นมีบ้างก่อนคุณผู้ชม มันจะได้งาบคนได้ง่ายๆหน่อย ไอ้นี่มันหา point เพิ่มเลือดเหรอวะ นี่นี่ นี่คุณผู้ชมเอาแรดก่อนพลาดแล้วห่วง point เรียบร้อยจังหวะนี้ เรียบร้อยครับจังหวะนี้ passive ก่อนปล่อย golem ไว้ มานี่เร็วมานี่เร็ว เอาว่ะ เราบวกแบบฉลาดฉลาดหน่อย ปล่อยมันนะครับ golem ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว มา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  ต้องไปต่อต้องไปต่อ ผมว่าเราต้องไปรีเลือดไดโนเสาร์เราก่อน แต่ละตัวเราแย่ๆงั้นเลย โอเค มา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  โอเค เฮ้ยเจอที่ไหนวะน่ะ เอาปะล่ะอุ้ยเทอริซิโนยังชำเลยคุณผู้ชม นี่นี่นี่แน่นี่แน่โคตรอยากได้อยากได้นกเทปอีกว่ะ อุ้ยยังเจ็บคุณผู้ชม อุ้ยอุ้ยเจ็บมาก อุ้ยเจ็บเจ็บเป็นไงเป็นไงพาราเซอร์เราไหวไหม พาราเซอร์เราไหวปะอุ้ยเจ็บอยู่นั่นน่ะ อุ้ยอ๋อโดนโดนโดนตี้แจมนี่ว่ะ grappling hook ผมมีอยู่ โอ้ย grappling hook ดึงไปก่อน ไม่มีของเล่นเลยว่ะเราอะ airdrop เราก็ไม่ค่อยได้เก็บด้วยคุณผู้ชม เย่อยู่ โอ้ศูนย์ zero ครับ point ผมก็หมดด้วย ปืนตะข่ายอ้าวมีแจมเลยจังหวะนี้ โดนแน่ๆ เก็บ airdrop ก่อนดีกว่าไหม ไดโนเสาร์มันเยอะมากอะเยอะไปอะเนี่ยบวกแพ้อีกแล้วเรา เดี๋ยวถือ grappling hook ก่อนเผื่อฉุกเฉินต้องใช้ ปีนภูเขาหนี นี่แหละความหวังของเราคือ airdrop สีแดงครับ ไม่รู้จะได้ป่ะนะ ลุ้นกันดีกว่า โอ้มีคนด้วยแหละ ตีเบลเลอร์เลย กีก้าก็มา น่ากลัวมาก โอเค airdrop เป็นของเรา วัดใจครับ เพราะเราต้องการ อาร์ พี จี อะนะ เราก็ต้องเก็บอะ ถ้าไม่เก็บเราก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไรหรือเปล่า อู้เอาเรื่อง ไม่มีว่ะ มีแต่อะไรก็ไม่รู้อะ ธนูไฟ เออ มีธนูไฟด้วย มันต้องแบบนี้ ยิงขึ้นหน้าผาโอ้อย่างนี้แหละมันนะครับไดโนเสาร์อย่างเยอะเลย ผู้ชม ยิงขึ้นหน้าผาก่อน ดึงสลิงขึ้นไปครับ ผมว่าผมต้องป่วนกีก้าก่อนว่ะ อุ้ย มา ได้เวลาป่วนครับ ปั่นป่วนกันดีกว่า โอ้ มีแต่คนมีไดโนเสาร์โหดๆงั้นเลย มา ง้างไปก่อนคุณผู้ชม ง้างไปครับ เผาไปก่อนหนึ่งอัตรา เผาไปก่อนหนึ่งอัตราครับ ทิวเล็ก เอ้ย กีก้า โอ้ย โดนล็อกเข้าให้ ยิงเข้าไปคุณผู้ชม มีปืนตะข่ายโชคดีมาก นี่ นี่ นายนานอยู่หลายวิอยู่คุณผู้ชม จับตัวนี้ไปป่วนก่อนดีกว่า อย่างน้อยจับไปขึ้น โอเค ล่วงครับ อย่างน้อยก็ปั่นปวดได้อยู่เนาะ นี่ผมพยายามไม่โลกใจเย็นๆก่อน หาไดโนเสาร์ไว้ขี่ก่อนดีกว่า พอบวกได้ผมไม่รู้อะ พาสซีฟก่อนแล้วกัน โอ้มีไอ้นี่ด้วย อย่างซวยเลย โอ้โอ้ ไม่ไหวครับ ไม่ไหวจังหวะนี้ ได้แบร์ช่วยหน่อย ว้าว ว้าว เอาวะกีก้ามันจะตายคุณผู้ชม กีก้ามันจะตายนะน่ะ อุ้ย เนี่ยจะตาย เอ้าผมเบิร์นไม่ได้ โอ้โหมันคิวทันเฉยเลย พอก่อนพอก่อน สักครู่เดียว โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยกดผิดไปกดไอ้นั่นเฉยเลย เผาไปก่อน เผาไปก่อน จุกอยู่นะแบบนี้ เขาเรียกว่าจุกอาการคุมเกมไม่ได้ ล่วงไปครับคุณผู้ชมครับ เผาไปก่อนคุณผู้ชม โอ้โหยัดกูมาเต็มที่เลย ยัดเต็มข้อ ล่อเต็มแข้ง เรียบร้อยพลาดคุณพลาด คุณพลาด โอ้โหมันแค้นว่ะ เดี๋ยวผมล็อกก่อนผมล็อกก่อนคุณผู้ชม เอามันเอาผมว่ะ นี่ไงเรียบร้อยยืนแข็งไปดิ โดนไหม ไม่เหลือไม่เหลือ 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 ยังงงอยู่ว่าอยู่ไหน โดนเข้าไป <laughs> โดนปืนตะข่ายเข้าไป ซึมไปดิครับคุณผู้ชมโอ้ยจังหวะนี้ หนีก่อน ตอนแรกก็เหมือนจะเสียเปรียบตอนนี้ก็เหมือนจะได้เปรียบขึ้นมาแล้ว ล่วงกันละนาวกาวกันหมด ผมมี อาร์ พี จี ด้วยคุณผู้ชมครับ ผมเป็นต่อว่ะ แต่ผมต้องฆ่าหมีก่อน ปัญหาคือหมีปัญหาคือไม่ใช่โกเลมครับ โกเลมมันมันง่ายยังไงก็ได้มันช้านะ เอาว่ะ เอาว่ะ โกเลมล่วงเหรอ ใช่เหรอ โอ้ย เอาไงดีวะเนี่ย เอ้าอ๋อ ตีเดียวกันนี่หว่า โกเลมมันตีนี้คุณผู้ชม โอเค ล่วง มาข้างนอกก็ดีสิครับคุณผู้ชมครับ มาข้างนอกก็ดีสิครับคุณผู้ชมครับ อุ้ย นี่ไงคุณผู้ชม เป็นยังไงครับ มันจื่อไหม มีปืนไฟนี่หว่า อุ้ยโดนได้เอ้าได้เบนไม่ตายนี่หว่าคุณผู้ชม ล่วงอีกรอบนึงครับ เรียบร้อยโดนเอ้ามันก็มีปืนไฟนี่หว่า โคตรเย่เลย มีสิทธิ์ไปหวันได้เราเอ้าเอ้า โอ้โหเรียบร้อย <laughs> ที่สุดของที่สุดไม่ไหวจริงๆเลือดเราหมดก่อนนะคุณผู้ชมนะโอ้โหอย่างลุ้นเลยเมื่อกี้ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว อ่ะโอเคครับแพ้ก็ต้องแพ้แบบสมศักดิ์ศรีครับคุณผู้ชมสู้เต็มที่อ่าโอเคก็สำหรับ อี พี นี้ก็ฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันครับ กับ Ark of Fittest ครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับบ๊ายบายครับ